อ่านับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหจบไปแล้วครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ครับเป็นความพ่ายแพ้คาบ้านของตัวเองครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับเปิดลีกมาแพ้เลยสำหรับแมนยูครับเจอไบรตันเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับซัดไปสองประตูต่อหนึ่งมาตามหลังเขาด้วยนะครับ สองศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับอือ สุดจัดประหลัดบอกสำหรับวันนี้ครับรับความพ่ายแพ้ไปเต็มๆสำหรับเอริกเทนฮากนะครับทำอะไรไม่ได้เลยครับครึ่งแรกเกมเป็นของไบรตันนะครับไบรตันครองเกมได้อย่างเหนียวแน่นโอ้โหมหาเทพเวลเบกก็วันนี้ปั่นป่วนด้านหลังของแมนยูซับบั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กไวครับริซานโดมาติเนสโอ้โหริซานโดมาติเนสนี่คือตัวเล็กไปเลยนะครับถ้าเทียบกับนักเตะของไบรตันนะครับรูปร่างเสียเปรียบเยอะนะครับ โอ้โหไปโดนก่อนครับเฟสก็ขึ้นบอลไม่ได้ครับสำหรับแมนยูนะครับในวันนี้ถือว่าขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรวันนี้เกมของแมนยูดูไม่ปะติดปะต่อเลยนะครับต่อบอลไม่ขึ้นครับเจออดัมลาลาน่าลั่นบอลใส่โอ้โห วันนี้ครับไบรตันมาดีจริงๆลูกทีมของแกรมพอตเตอร์นะครับถ้าฟอร์มอย่างนี้ไปตลอดเส้นทางของพรีเมียร์ลีกนี้ ดีจัดเลยนะเปิดลีกมาซะดุนะครับมายำแมนยูครับถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนโรนัลโดครับครึ่งแรกไม่ได้ลงนะครับโรนัลโดคือไปลงในครึ่งหลังนะครับไปวอร์มก่อนแล้วก็ลงในนาทีที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะนาทีที่ห้าสิบสองนะครับที่โรนัลโดลงไปเล่นนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันโรนัลโดลงไปก็ไม่ถึงกับว่าเปลี่ยนเกมนะครับแล้วก็จังหวะของมาคัสรัชฟอร์ดครับจะจะสองครั้งก็ทำอะไรไบรตันไม่ได้ครับจ่อๆครับยังติดเซฟของซันเชสนะครับ ทำอะไรไม่ได้อีกลูกหนึ่งบอลเล่ครับก็ออกนะครับแต่วันนี้ต้องชมในส่วนของคริสเตียนอิเล็กเซนครับอิเล็กเซนถือว่าได้บอลแต่ละลูกเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับทำให้เกมบุกของแมนยูเนี่ยดูมีเกมสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงบรูโน่เฟรนันเดสด้วยนะฮะแต่โรนัลโดก็ไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเกมไม่ได้เลยนะวันนี้ถือว่ายังไม่ถึงกับเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับโรนัลโดเพราะว่าจังหวะจะแจ้งไม่ค่อยมีแล้วก็ในส่วนท้ายเกมเนี่ยโรนัลโดเกือบไม่ได้บอลเลยนะครับที่ผมดูเมื่อกี้นะครับเทนฮากนี่คือหน้าไม่บอกบุญเลยนะก็คือว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยคือว่า ใกล้เต็ม max แล้วก็คือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวลงมาซะแบบ เปลี่ยนมาครบ max แล้วโอ้โหหมดหมด max แล้วก็คือว่า ไม่ได้นะครับทำอะไรของไบรตันไม่ได้ไบรตันก็ครองเกมซะเหนียวแน่นโชว์ลูกเก๋าซะด้วยช่วงท้ายเกมนะครับไปเล่นมุมอย่างเดียวครับไทรเลนมาลาเซียก็ไล่เตะเอาให้ออกครับแต่บอลมันก็กลุกกลิกอยู่นะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็เปลี่ยนแดนนี่เวลเบกออกนะครับส่วนในทางของ ดี เค อาร์ ครับถึงกับบ่นลูกทีมเลยนะวันนี้ถือว่า ต่อบอลไม่ได้ครับเฟสขึ้นบอลไม่ได้ครับสกอตแม็กโชมินี่ก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะครับคือเฟสเนี่ยโดนเปลี่ยนออกเลยก็คือเอาเฟสออกแล้วก็เอาโรนัลโดลงมานะครับคือทำอะไรของไบรตันไม่ได้นะครับอดัมลานาน่าเอาอยู่หมดนะฮะ ต้องชมซานเชสด้วยถือว่าเซฟได้อย่างอุตลุดนะวันนี้ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกถ้าประหลัดเราออกบอกเลยว่าสุดจัดสำหรับไบรตันลูกทีมของแกรมพอตเตอร์ครับวันนี้คือพาทีมเก็บสามแต้มครับมาเยือนถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซัดล่อๆเลยครับ สองศูนย์ แล้วก็มาเตะไข่แตกในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ไล่ไม่จนครับไล่ไม่ทันสำหรับแมนยูนะครับเปิดลีกมาก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้แล้วนะครับสำหรับปีศาจแดงทัพของเอริกเทนฮากครับถือว่า วันนี้คือไม่ได้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับผม